สิ้นสุดการรอคอยกันแล้วนะคะสำหรับ New Alphard สองพันยี่สิบสี่ โฉมใหม่ที่ท่านจะเห็นตัวเป็นๆนะคะ แล้วเอ๋จะ Live สดให้ทุกท่านชมคันแรกในประเทศไทยกันวันที่ สิบห้า นี้นะคะ สิบห้า สิงหาคม หรืออีกเพียงแค่ สอง วันเท่านั้นนะคะ ที่ท่านจะได้ชมติดตามชมกันเอาไว้เลยค่ะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับ Alphard สองพันยี่สิบสี่ โฉมใหม่นะคะ ที่จะ Live สดผ่านช่องคุณเอกคันแรกในประเทศไทยนั่นเอง ใครอยากชมบ้างคะมากันแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตให้ชมกันนะคะ รถที่โชว์รูมตอนนี้นะคะ เราก็มีพร้อมส่งมอบนะคะ พร้อมให้จับจองได้นะคะ ค่ะ อยากรับรถก่อนใครนะสำหรับเอาผาดนะคะ ตอนนี้เราเปิดลงทะเบียน ให้ท่านนะคะสามารถที่จะลงทะเบียนชื่อไว้ แล้วรับรถเอาผาดได้เร็วก่อนใครนั่นเองนะคะ ก็บอกเลยนะคะว่าจองรถกับเรา รับรถได้คนแรกๆในประเทศไทยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวคอยดูกันนะคะสำหรับตัวเอาผาดโฉมใหม่มากันแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันเตรียมตัวพบกันแล้วอย่าลืมนะคะ ตั้งนาฬิการอกันเอาไว้เลยค่ะนะคะ เราจะ Live สดผ่านทุกช่องทางของ AEY Auto กันเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ ใครอยากชมบ้างอ่าอันนี้อันนี้ตัวปัจจุบันนะคะสำหรับตัวปัจจุบันเราก็มีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีสำหรับตัวโฉมใหม่นะคะ ก็คือถ้าจองตอนนี้รับรถกันประมาณ เดือนสี่ถึงเดือนห้าแต่ท่านสามารถที่จะได้มาชมตัวจริงกันที่โชว์รูมเร็วๆนี้นั่นเองค่ะ แล้วพบกันนะคะวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม นี้ค่ะ พบกันแน่นอนค่ะกับ New Alphard โฉมใหม่ ใครอยากเห็นยกมือขึ้น แล้วพบกันนะคะอ่าชม ชมรถด้วยค่ะ